แนะนำ5มือถือนะผมในงบ 10,000 บาทนะครับในเดือนพฤษภาคมนี้นะผมส่วนจะมีรุ่นอะไรกันบ้างเนี่ยนะผมก็ไปชมกันเลยครับผม
ผู้ชมอีก 97.7% ยังไม่ได้กดติดตามผมก็ช่วยกันกดติดตามด้วยนะผม แล้วก็ขอคลิปนี้สัก 50 ไลค์ด้วยนะฮะ
โอเคครับผมก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะผมก็ในวันนี้นะครับเรามาแนะนำมือถือกันอีกเช่นเคยนั่นเองนะผมซึ่งบอกเลยว่าก็คลิปวิดีโอนี้นะก็จะเป็น5มือถือเลยนะครับก็เป็นแบบ รุ่นที่นิยมอยู่เนาะหรือว่ายังแบบฮิตกันอยู่เลยนะครับในณปัจจุบันนี้เนาะโอเคอ่ะเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมนะสำหรับรุ่นที่1นั่นเองเนาะโอเคครับรุ่นแรกเนี่ยตัวนี้จะเป็น Oppo Reno 13F นั่นเองเนาะผมรุ่นนี้นะครับขนาดหน้าจอเนี่ยให้ถึง 6.67 นิ้วเลยนะครับส่วนความละเอียดเนี่ยอยู่ที่ Full HD Plus นะผมแล้วก็อัตราส่วนหน้าจอเนี่ยจะเป็น 20:9 ส่วนตัวชิ้นหน้าจอนะครับจะเป็น AMOLED นั่นเองนะผมแล้วก็มาพร้อมกับ refresh rate เนี่ยอยู่ที่ 120 Hz นะครับแล้วก็ความสว่างหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ 2,100 nits เนาะส่วน IP rating นะครับตัวนี้จะเป็น IP68 และ IP69 นั่นเองนะครับแล้วก็ OS นะผมจะเป็น Android 15 ครอบด้วย Color OS เวอร์ชัน15 ส่วนเรื่องชิปเซ็ตนะครับตัวนี้จะเป็น Snapdragon 6 Gen 1 นั่นเองนะครับขนาดสถาปัตยกรรมอยู่ที่ 4 นาโนเมตรนะผมมาพร้อมกับการ์ดจอ Adreno 710 รุ่นนี้นะครับสามารถใส่ SD card ได้เนาะส่วนตัวความจุเครื่องนะครับ128 GB 256 GB และ 512 GB นั่นเองนะผมเป็น UFS 3.1 แรมเนี่ยมีแรม8 GB 12 GB นะครับแล้วก็กล้องเนี่ยเมนหลักอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซลรูรับแสง f 1.8 นั่นเองนะผมมาพร้อมกับการสั่น OIS มาด้วยส่วนตัว Ultra Wide เนี่ยอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซลรูรับแสง f 2.2 แล้วก็ยังมี macro lens อีก 2 ล้านพิกเซลรูรับแสง f 2.4 ส่วนงานวิดีโอเนี่ยอยู่ที่ 4K 30 นะครับแล้วก็มีการสั่น Gyro EIS มาด้วยส่วนกล้องหน้าเนี่ยอยู่ที่ 32 ล้านพิกเซลรูรับแสง f 2.4 ส่วนงานวิดีโอเนี่ยอยู่ที่ Full HD 30 นะครับแล้วก็รุ่นนี้เนี่ยเป็นลำโพงคู่แล้วเนาะรูแจ็คไม่มีนะครับบลูทูธ 5.1 ส่วนแบตเนี่ยอยู่ที่ 5,800 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไปที่ 45 วัตต์นั่นเองนะผมแล้วก็ในเรื่องราคาเนี่ยตัวนี้นะครับแรม 12 GB Storage 256 GB เลยนะครับอยู่ที่ 1999 บาทนั่นเองนะครับถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมเนาะสนใจนะครับก็สามารถคลิกที่คำบายบายใต้คลิปนี้ได้เลยเนาะหรือว่าตัวตะกร้า YouTube ก็ได้นะครับผมแล้วก็รุ่นถัดไปเนี่ยตัวนี้จะเป็น iQOO Z9 นั่นเองนะครับรุ่นนี้นะผมขนาดหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ 6.78 นิ้วเลยนะครับส่วนความละเอียดเนี่ยอยู่ที่ 1.5K แล้วนะผมแล้วก็อัตราส่วนหน้าจอเนี่ยรุ่นนี้จะเป็น 20:9 ส่วนชิ้นนี้หน้าจอนะผมจะเป็น AMOLED นั่นเองนะครับแล้วก็ refresh rate หน้าจอเนี่ยอยู่ที่ 144 Hz เนาะส่วนตัวความสว่างแบบ peak สูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 4,500 nits เลยนะผมส่วน IP rating นะครับตัวนี้จะเป็น IP64 มาพร้อมกับ Android 14 กับ FunTouch OS 14 นั่นเองนะผมส่วน CPU เนี่ยจะเป็น Snapdragon 7 Gen 3 นะครับแล้วก็มาพร้อมกับการ์ดจอ Adreno 720 รุ่นนี้เนาะความจุเครื่องเนี่ย128 GB 256 GB และ 512 GB นั่นเองนะผมเป็น UFS 2 แรมนี่มีแรม8 GB 12 GB นะครับแล้วก็รุ่นนี้นะไม่สามารถใส่ SD card ได้เนาะแล้วก็กล้องใน50 ล้านพิกเซลรูรับแสงดี f 1.8 นั่นเองนะครับแล้วก็มี depth sensor 2 ล้านนะผมรูรับแสงดี f 2.4 ส่วนงานวิดีโอเนี่ยอยู่ที่ 4K 30 เนาะแล้วก็มีกันสั่น gyro EIS มาด้วย แล้วก็กล้องหน้าเนี่ยอยู่ที่ 16 ล้านพิกเซลรูรับแสงดี f 2.5 ส่วนงานวิดีโอกล้องหน้าเนี่ยอยู่ที่ Full HD 30 นะครับแล้วก็รูแจ็คไม่มีเนาะส่วนลำโพงเนี่ยเป็นลำโพงคู่แล้วนะครับบลูทูธ 5.4 แบตเตอรี่เนี่ยอยู่ที่ 6,000 มิลลิแอมป์นะผมมาพร้อมกับชาร์จไว้อยู่ที่ 80 วัตต์กันเลยทีเดียวนะครับสำหรับรุ่นนี้ แล้วก็ในเรื่องราคาเนี่ยตัวนี้นะครับแรม 12 GB Storage 256 GB เลยนะครับอยู่ที่ 9,756 บาทนั่นเองนะครับถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมเนาะสนใจนะครับก็สามารถคลิกที่คำอธิบายใต้คลิปนี้ได้เลยนะผมแล้วก็รุ่นที่3เนี่ยตัวนี้จะเป็น Infinix GT 20 Pro นั่นเองนะผมรุ่นนี้เนาะขนาดหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ 6.78 นิ้วนะครับส่วนความละเอียดเนี่ยอยู่ที่ Full HD Plus นะผมส่วน refresh rate เนี่ยตัวนี้แน่นอนครับ 144 Hz เลยนะผมนะเป็นสาย gaming เลยนะผมแล้วก็มาพร้อมกับหน้าจอ AMOLED นะครับแล้วก็ตัวความสว่างเนี่ยอยู่ที่ 1,300 nits ส่วน IP rating นะครับคือ IP54 แล้วก็มาพร้อมกับ Android 14 นะผมกับ XOS 14 นะครับส่วนตัว CPU เนี่ยจะเป็น MediaTek Dimensity 8200 Ultimate นั่นเองนะครับส่วนตัวการ์ดจอเนี่ยจะเป็น Mali G610 MC6 ส่วนตัวความจุเนาะอยู่ที่ 256 กิกนะครับ แล้วก็เป็น UFS 3.1 ด้วย แรมนี่มีแรม8 กิก 12 กิกเนาะ กล้องเนี่ย 108 ล้านเลยนะครับ รูรับแสงดี f 1.8 มีกันสั่น OIS มาด้วย ส่วน macro 2 ล้านนะครับ depth 2 ล้าน ส่วนงานวิดีโอเนี่ยอยู่ที่ 4K 60 frame rate เลยนะครับ แล้วก็ตัวกล้องหน้าเนี่ย 32 ล้านพิกเซลรูรับแสงดี f 2.2 งานวิดีโอกล้องหน้าเนี่ยอยู่ที่ 2K 30 นะครับ แล้วก็ลำโพงเป็นลำโพงคู่แล้วนะครับรูแจ็คไม่มีบลูทูธเนี่ยมีนะผม แล้วก็แบตเนี่ยอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จได้ 45 วัตต์นั่นเองนะครับ แล้วก็ในเรื่องราคาเนี่ยตัวนี้เนาะ ถ้าเป็นแรมเนี่ย12 กิกเลยนะครับ ความจุ 256 เลยนะผม อยู่ที่ 1110 บาทนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมเนาะสนใจนะครับ ก็สามารถคลิกที่คำอธิบายใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผม โอเคครับ รุ่นที่ 4 เนี่ย ตัวนี้จะเป็น Honor X9C นะครับ ขนาดหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ 6.78 นิ้วเนาะ ส่วนความละเอียดเนี่ยอยู่ที่ 2 เอ้ย 1.5K นะครับผม แล้วก็ตัวชิ้นนี้หน้าจอนะครับ จะเป็น AMOLED เนาะ แล้วก็ refresh rate เนี่ยอยู่ที่ 120 Hz เลยนะครับ แล้วก็ตัวความสว่างเนี่ยอยู่ที่ 4,000 nits แล้วก็ตัว IP rating นะครับ คือ IP65M เนาะ แล้วก็ในเรื่องตัว Android เนี่ยจะเป็น Android 14 ครอบด้วย Magic OS 8 นะครับ มาพร้อมกับ CPU Snapdragon 6 Gen 1 เนาะ แล้วก็การ์ดจอเนี่ยจะเป็น Adreno 710 รุ่นนี้ไม่สามารถใส่ SD card ได้นะครับ แล้วก็ตัว storage เครื่องเนาะอยู่ที่ 256 กิก 512 กิกนั่นเองเนาะผมแรมเนี่ยมีแรม8 กิก 12 กิกนะครับ กล้องเนี่ย main หลักอยู่ที่ 108 ล้านพิกเซลรูรับแสงดี f 1.8 นั่นเองนะผม มีกันสั่น OIS มาด้วย ส่วน Ultra Wide เนี่ยอยู่ที่ 5 ล้านพิกเซลรูรับแสงดี f 2.2 ส่วนงานวิดีโอเนี่ยอยู่ที่ 4K 30 นะครับ แล้วก็ตัวกล้องหน้าเนี่ยอยู่ที่ 16 ล้านพิกเซลรูรับแสงดี f 2.5 ส่วนงานวิดีโอเนี่ยกล้องหน้านะครับอยู่ที่ Full HD 30 เช่นเดียวกันเนาะ เอ้ยไม่ใช่ นั่นแหละได้ 4K นะผมสำหรับกล้องหลังเนาะส่วนกล้องหน้าได้แค่ Full HD นะครับนี่ก็ต้อง น่าเสียดายเนาะ <laughs> แล้วก็รูแจ็คไม่มีนะครับลำโพงเนี่ยเป็นลำโพงคู่แล้วเนาะผมแล้วก็ตัวแบตเนี่ยอยู่ที่ 6,600 มิลลิแอมป์รองรับใช้ด้วย 66 วัตต์นั่นเองนะผมแล้วก็นี่เรื่องราคาเนี่ยตัวนี้นะครับถ้าเป็นแรม 12 กิกเลยนะผมความจุเนี่ยอยู่ที่256 กิกนะผมอยู่ที่ 9,990 บาทนั่นเองนะผมถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมโน้ตสนใจนะครับก็สามารถคลิกที่คำอธิบายใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับหรือว่าตัวตะกร้า YouTube ก็ได้เช่นเดียวกันนะผมโอเคครับรุ่นสุดท้ายเนี่ยตัวนี้จะเป็น Poco X7 Pro นั่นเองนะผมรุ่นนี้เนาะขนาดหน้าจอเนี่ย 6.67 นิ้วเลยนะครับส่วนความละเอียดเนี่ยอยู่ที่ 1.5K แล้วก็รุ่นนี้นะครับตัว ชนิดหน้าจอเนี่ยจะเป็น AMOLED นะผมตัวค่าสีเนี่ยอยู่ที่ 68 ล้านสีเลยนะครับแล้วก็ refresh rate เนี่ยอยู่ที่ 120 Hz นะผมแล้วก็ความสว่างหน้าจออยู่ที่ 3,200 nits ส่วนตัว IP rating นะครับคือ IP68 และ IP69 นั่นเองนะครับแล้วก็ตัวกระจกหน้าจอเนี่ยจะเป็น Corning Gorilla Glass 7i นะผมแล้วก็มาพร้อมกับ Android 15 เลยนะครับครอบด้วย HyperOS เวอร์ชัน2 แล้วนะครับ CPU เนี่ยจะเป็น MediaTek Dimensity 8400 Ultra นั่นเองนะครับมาพร้อมกับการ์ดจอ Mali G720 MC7 นะครับแล้วก็ตัวความจุเครื่องเนี่ย256 กิก512 กิกเนาะเป็น UFS 4.0 แรมนี่มีแรม8 กิก12 กิกนะครับ SD card ไม่มีนะครับแล้วก็กล้องเนี่ยอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซลรูรับแสงที่ f 1.5 มีกันสั่น OIS มาด้วยส่วน 8 ล้านเนี่ยจะเป็น Ultra Wide นะครับความละเอียดเนาะแล้วก็มาพร้อมกับรูรับแสง f 2.2 แล้วก็งานวิดีโอเนี่ยอยู่ที่ 4K 60 frame rate เลยนะครับมีกันสั่น Gyro EIS มาด้วยแล้วก็กล้องหน้าเนี่ยอยู่ที่ 20 ล้านพิกเซลรูรับแสงที่ f 2.2 ส่วนงานวิดีโอเนี่ยอันนี้น่าเสียดายนะครับได้แค่ Full HD 30 นะครับรุ่นนี้เป็นลำโพงคู่แล้วเนาะรูแจ็คไม่มีนะครับบลูทูธเนี่ย 6.0 เลยเนาะส่วนแบตเนี่ยอยู่ที่ 6,000 มิลลิแอมป์รองรับใช้ได้ 90 วัตต์เลยนะครับสำหรับรุ่นนี้คือแบบสุดเลยนะครับแล้วก็ในเรื่องราคาเนี่ยตัวนี้นะครับแรม 12 กิก Storage 512 กิกเลยนะผมอยู่ที่ 10,900 บาทนะครับถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมเนาะสนใจนะครับก็สามารถคลิกที่คำอธิบายใต้คลิปนี้ได้เลยนะผมหรือว่าตัวตะกร้า YouTube ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับเป็นยังไงบ้างนะผมนะสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมอยากสอบถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันได้เลยนะผมโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผม